ครับผมสวัสดีครับวันนี้นะครับก็อยู่กับผมนะครับตากล้องของ ID Global นะครับแล้วก็ช่างปาล์มครับวันนี้ผมมาช่างปาล์มครับไหนไหนขอดูหน้าช่างปาล์มหน่อยครับ
ไม่เอาไม่เอา
ช่างปาล์ม
ไม่เอา
เอา นิดนึง
โอ้
แฟนคลับอยากเห็นหน้าเราสวัสดีสวัสดีกล้องก่อนสวัสดีสวัสดีสวัสดี
สวัสดีครับ
ครับผม วันนี้ครับเราก็จะไป เปลี่ยนฮีตเตอร์ให้ลูกค้านะครับพอดีมีงานด่วนเข้ามาครับตอนนี้ก็เป็นเวลา 4 โมงเกือบ5 โมงนะครับ ก็ ไปเปลี่ยนที่ แถวพระราม 9นะครับ เป็นร้านไก่ย่างจีรพันธ์ โอเคก็ จะเป็นยังไงครับไปดูกันครับเยอะ
Louis V. Modelo Louis V. So sexy Christian Dior. Dame Fendi mi amor.
ครับผมตอนนี้ก็ ถึงแล้วนะครับ อยู่ที่หน้าจีรพันธ์ไก่ย่างนะครับ วันนี้ครับช่างปาล์มของเราก็กำลังเตรียมอุปกรณ์นะครับ ลงไปเปลี่ยนฮีตเตอร์ครับผม Hey yo, what's up man? Hey you bro.
ไม่คุยด้วยหรอก
โอ้ไม่คุยด้วยครับ
Modelo Louis V. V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 . De fiesta we don't be. So sexy Christian Dior. Dame Fendi mi amor. Mo, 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 mo. La fiesta VIP. Modelo Louis V. De fiesta we don't be. So sexy Christian Dior. Dame Fendi mi amor. La fiesta VIP. Modelo Louis V. So sexy Christian Dior. Dame Fendi mi amor. La fiesta VIP. Modelo Louis V. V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 . So sexy Christian Dior. Dame Fendi mi amor.
No fake it.
So sexy Christian Dior. Dame Fendi mi amor. De fiesta we don't be.
ตอนนี้เราก็ เปลี่ยนฮีตเตอร์เสร็จเรียบร้อยครับ ถึงออฟฟิศก็ประมาณ 4 ทุ่ม ก็
เที่ยงครึ่ง
ใช่ครับ 4 ทุ่มครึ่งฮะ
ยังมีแผ่น
ครับผมฝนตกนะฮะวันนี้ แล้วเราก็เข้าออฟฟิศไม่ได้ฮะต้อง
ด้วยครับ เกินไปครับเกินไป เกินไปครับจิตใจทำด้วยอะไรครับ ไม่ตั้งใจไม่เอาเปิดได้โอ้โห
อ้าว
เกือบจะเฟี้ยวแล้ว
โอเค เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ บ๊ายบาย
นะครับ
So sexy, Christian Dior. Dame Fendi, mi amor. So sexy, Christian Dior. Dame Fendi, mi amor. De fiesta.